คุณขาวันนี้มาเดินที่บึงแก่นนครของขอนแก่นนะ คราวที่แล้วมาครั้งทีหนึ่งแล้วปรากฏว่าไม่ได้ถ่ายรูปจำไม่ได้ว่า มาเมื่อไหร่ แต่วันเนี้ยวันที่สิบห้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ เอา วิดีโอนี้เป็น ย้ำความจำ ว่ามาเมื่อไหร่ คราวที่แล้วก็มาแล้วนะ มาเดินแต่ว่ามันไม่มี มันไม่มีอะไรนะ ที่เก็บ ก็เลย ลืมถ่าย เราก็ลืมไปเลยว่าเคยมาเดินตรงนี้แล้ว เราปรากฏว่า พอมันไม่มีที่จำปั๊บเนี่ย ก็ทำให้เราลืมไปเลย อันนี้ก็ถ่ายแต่รูปคุณสา กำลังจะหาอาหารของที่นี่ กึ่ง บึงแก่นนคร แล้วจะไปหาโรงแรม โอ้ยดูหมาน่ารักจัง ตัวใหญ่มากเลยอะ สามตัวเลยอะ โอ้โห ขับรถมากว่าจะถึงเนาะ มันมามืดตอนหกโมงเย็น มองอะไรก็ไม่เห็นเลยอะคุณ นี่ไงคุณลมชอบไหมอะ ถามก็สิว่าโลเท่าไหร่
ระหว่างซื้อออกไปมันเข้าใจจากจากที่สั่งผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูอาหารพื้นเมืองก่อนไหม เออ เดินไปเรื่อยๆก่อน ดูอาหารพื้นเมืองดีกว่า อ๋อนี่มะขาม นี่ ของกินเต็มเลย คราวที่แล้วไม่ได้ถ่ายตรงนี้ไปเลยอะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรนะ ที่เก็บไม่มี ก็เลยหมดท่าเลย ผัดไทยอยุธยายี่สิบบาท เออ ถูกดี สอดไส้ สอดไส้ ใส่ไส้ห้าบาท เออ ของก็พอกับที่นู่นแล้ว บ้านเรา ปลาทูมันทอดคุณลม ร้าน หนูนิดตำป่นรสเด็ด อ๋อ พยายามไม่ได้ถ่ายหน้าใครนะ เผื่อเขาไม่ชอบ นี่คืออะไรอ่ะ แม่เอมริมบึง เดี๋ยวส่งเข้า YouTube ด้วย ตัดเข้า TikTok หน่อยหนึ่ง
ตกไปเดี๋ยวกูด่ากูตบให้
ตอนนี้มัน เมื่อกี้นี้มันหกโมงครึ่ง ประมาณหกโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งเนี่ย มืดแล้วล่ะคุณเอ้ย ได้คราวที่แล้วที่เราอยากนั่งกินไง ก็ มันมันมันได้คงได้หลายอย่างอ่ะ อยากโอ้ถ้าอยากไหมอ่ะ เดี๋ยวก่อนสิเออไม่งั้นก็ซื้อไปกินบ้านเราที่มันเป็นอาหารเนี่ยพวกขนมจีนเนี่ยเรากินอยู่แล้วไง นี่มันอันนี้มีก้อยมีน้ำผึ้ง เนี่ย โหคนเยอะนะคุณแต่ก็ใส่หน้ากากกันหมดอะป้องกัน กลัวโควิดที่มัน พันใหม่เนาะ เรียกยังไม่ถูกเลยอะ ตลาดคนเดินบึงแก่นนคร คนเยอะอยู่ อืม กำลังคุยกันกับ คุณสาวว่าคราวที่แล้วที่เรามามันประมาณเดือนอะไรลืมสนิทเลยอะ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูใน YouTube อันเก่า ว่าเรามาครั้งที่แล้วอะ ไปวังสะพุงด้วย
ที่ผมแซ่บน่ากินมากเลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินดูก่อนไหมเออแล้วค่อยออกมาไหมเออ แล้วเผื่อมีที่นั่งเราก็หานั่งแถวเนี้ยกินแถวเนี้ยเพราะมันมีที่นั่งเยอะ หืม
ตรงนี้เป็นเสื้อผ้าแล้ว
หิวแล้วใช่ไหมอ่ะอ่ะ
อาหารจะสด
เอาลองลองดูว่าอยากกินอะไร
ไม่ไม่เรามาดูตรงนี้อีกหน่อย
อ่ะไปไป แต่คนเยอะนะ เออถือว่าคนเยอะอยู่ ไม่มีแล้วใช่ไหมก็หาที่นั่ง เออตรงนี้ก็มีแต่ว่านี่เป็นกระบับไก่ใช่ไหมแล้วก็นี่เป็นอะไรต่ออะไรดูสิว่าอยากกินอะไรไปเดินดูเอา
เมื่อกี้นี่มันมีต้มแซ่บอยู่นะนี่
นั่นน่ะแล้วก็ลองถามเขาว่ามีที่นั่งไหมแล้วจะสั่งอะไรก็บอกเขา คุณเดินชมไปก่อนเนาะ บางทีก็ไม่ได้พูดแล้ว
ไม่มีที่นั่ง
อ้าวเหรอ แล้วทางนู้นเขานั่งยังไงอะ
ต้องไปสั่งส้มตำเขาแล้วก็ซื้อของหนูไปกินได้
เหรอ ต้องสั่งทางนู้นก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวมาหาทางนี้โอเค
ซื้อไปเลยถือไปเลย
ไม่เดี๋ยวดูก่อนดิเดี๋ยวเกิดไม่มีที่นั่งถูกป่ะล่ะ ถ้ามีที่นั่งแล้วค่อยมาเอาของที่นี่
นี่ลาบอะไรลาบเป็ด
มีลาบเป็ดกับมีนี่เราก็ไปไปเอาส้มตำก่อนถ้าได้มีที่นั่งก็ค่อยๆมาเอา ฮะ
ส้มตำที่เขาก็ว่างร้านนี้อร่อยอยู่นะ
เจ้าเดียวกันน่ะเหรอ อ๋อก็ใช้ได้ใช่ไหม
นั่งรวมเขาได้ปะล่ะ
เออเนี่ยอ๋ออย่างนั้นก็นั่งตรงนี้อ๋อส้มตำเหมือนกันทางนู้นอ๋อโอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะ
ไปดิสั่งไปดิ
อยากอยากไม่อยากกินตำอะไร มันมีตำซั่วตำถั่วตำกล้วย
เธอสั่งดิเธอถนัดทางนี้อ่ะ
ไม่ใช่มันมีเฉพาะส้มตำแต่มันเราก็อยากกินพวกอะไรนะ
อืมเธอก็สั่งที่อยากกิน
มีหมู หมูไหมไม่มี คือหมูอะไรอ่ะ คอหมูย่างมีไหมเขาไม่มีเขามีแต่ตำเข้าใจไหม
มันมีแต่ตำอย่างเดียว
เออ
ไม่เห็นส้มตำอ่ะ
นี่เคยซื้อเจ้าไหนอ่ะ
หิวแห้ง มันควรจะมีหมูย่างยำหมูย่างมีอะไรต่ออะไร
ร้านลาบแบบร้านลาบไปไหม
ใช่หลากหลายไม่ใช่ตำอย่างเดียวเราไม่ได้อยากกินอย่างตำอย่างเดียวเข้าใจไหม
ซื้อไปกินโรงแรมดีกว่า
ฮะ
ซื้อไปกิน
งั้นเชิญจะรอตรงเนี้ยแล้วอยากซื้ออะไรซื้อไป
แล้วเราจะรอไงเธอ เธอจะกินอะไร
หมูย่างยำหมูย่างหนึ่งอย่าง แล้วถ้าจะไปกินโรงแรมก็ได้
ไปกินโรงแรมอะ
เอออ้าวโอเค
เธอยังไม่เคยเห็นว่ามีหมูย่าง
เนี่ยเขามียำ ยำเล็บมือนาง หอยนางรม ยำกุ้งข้าวโพดกินที่นี่ เขาก็มีหมดเห็นไหม
หันหลังปุ๊บแล้วมันก็แบบ
อยากกินไหม
อย่างละหกสิบเขาจะสั่งกี่อย่างอ่ะ จะกินหมดปะล่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะ
แต่ยำเราไม่ชอบกินอยู่แล้ว
อ่ะโอเค ชอบอะไรไปซื้อมา แล้วต่างคนต่างมารวมตรงนี้ เอาง่ายๆ อยากกินข้าวสั่งข้าว โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนเนาะ ว่าจะนั่งหาอะไรทาน อ่ะอย่างนั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมอีกทีหนึ่ง